ณ ดินแดนไกลโพ้นที่แสงแรกของอรุณโผล่พ้นจากขอบฟ้า ทุกชีวิตเคลื่อนไหวไปตามกรรมเก่า ไม่มีสิ่งใดหลุดพ้นจากวัฏสงสารแห่งการเกิด แก่เจ็บตายและเวียนว่ายไปในห้วงของบุญและบาป การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มนามว่าสิริวัฒน์ผู้มีชีวิตที่รุ่งเรืองในเมืองโบราณแห่งหนึ่ง เขาเป็นพ่อค้าใหญ่ ใจดีมีเมตตาช่วยเหลือผู้คนใส่บาตรทุกเช้าไม่เบียดเบียนสัตว์และไม่เคยลืมพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดแต่ในอีกมุมหนึ่งของเมืองเดียวกัน มีชายอีกคนหนึ่งชื่อว่ากล้าแข็ง ผู้มีอำนาจจากการเบียดเบียนคนอื่น เขาไม่เคารพพ่อแม่ลักทรัพย์บังคับข่มขืนใจผู้คนใช้ชีวิตด้วยความโลภโกรธหอลองอ และแล้วโชคชะตาได้นำพาทั้งสองพบกัน วันหนึ่ง กล้าแข็งคิดจะโกงเงินสิริวัฒน์โดยวางแผนร่วมกับคนในตลาด ใช้เล่ห์กลหลอกลวงว่ามีสมบัติโบราณซ่อนอยู่ในถ้ำ เขาชักชวนสิริวัฒน์ไปลงทุนร่วมด้วย สิริวัฒน์ไม่ลังเลเพราะใจคิดอยากนำทรัพย์นั้นมาบริจาคให้วัดและโรงทาน แต่เมื่อไปถึงกลางป่ากล้าแข็งกลับทรยศใช้มีดทำร้ายสิริวัฒน์ทิ้งร่างเขาไว้ใต้หน้าผา สิริวัฒน์สิ้นใจอย่างสงบพร้อมคำสุดท้ายว่าเมื่อจิตสุดท้ายของผู้มีบุญจางลองอ บารมีแห่งบุญที่สะสมไว้ส่งเขาไปเกิดใหม่เป็นบุตรพราหมณ์ผู้ทรงธรรมชาติปัญญา ในขณะเดียวกัน กล้าแข็งแม้จะร่ำรวยแต่จิตใจกลับร้อนรุ่ม มีเงาของสิริวัฒน์ตามหลอกหลอนกลางคืนฝันร้ายเห็นเปลวไฟและน้ำตาคนบริสุทธิ์เขาเริ่มดื่มเหล้าอย่างหนัก ตีลูกเมียกรีดร้องกลางดึกชีวิตของกล้าแข็งเริ่มล่มสลายลงทีละน้อย เพราะผลแห่งบาปไม่ใช่แค่หลังตายเท่านั้น แต่เริ่มแสดงผลในชาตินี้ เจ็บป่วยเรื้อรังไม่มีแพทย์ใดรักษาหายลูกเมียหนีหายญาติพี่น้องไม่เอาใจใส่ ขณะเดียวกันเด็กชายที่เกิดจากสิริวัฒน์ชาติใหม่ เติบโตมาในหมู่บ้านหนึ่งเมื่อเด็กชายอายุได้ยี่สิบห้าปีเขาได้ธุดงค์เข้าเมืองหลวงเพื่อแสดงทรรม
จนวันเล็กๆมีแววเป็นผู้รู้แต่เด็กพูดถึงกรรมบาปบุญได้อย่างน่าประหลาด
การเทศธรรมของเขาดังกระฉ่อนไปทั่วเมือง ผู้คนมาฟังธรรมมากมาย รวมถึงกล้าแข็ง ที่ตอนนี้เหลือเพียงเงาแห่งความทรงจำ เขามานั่งฟังธรรมด้วยใจที่สับสน หวังจะหายจากทุกข์เด็กชายผู้มีจิตเมตตา ไม่เคยรู้เลยว่าชายชราที่นั่งอยู่เบื้องหน้า คือผู้ที่เคยฆ่าเขาในชาติปางก่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือธรรมะอันล้ำลึกได้สั่นคลอนใจของกล้าแข็ง เมื่อเทศจบเขาคุกเข่าลงกราบลงแทบเท้าของพระธุดงค์หนุ่มน้ำตาไหลพรากเขาเอ่ยว่า และในวินาทีนั้นเด็กหนุ่มเห็นนิมิตในใจ ภาพของสิริวัฒน์ผู้ถูกทรยศในป่าเมื่อชาติที่แล้ว และรับรู้ได้ว่ากล้าแข็งคือผู้ทำร้ายเขา แต่เขาไม่ได้โกรธไม่แม้แต่จะตำหนิ เขาเพียงยิ้ม และกล่าวว่า จากวันนั้นกล้าแข็งได้เปลี่ยนไปหันหน้าเข้าหาธรรมบริจาคทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อช่วยคนยากจน บำเพ็ญเพียรไม่เบียดเบียนสัตว์ทุกเช้าเขาจะใส่บาตรทุกวัน ด้วยน้ำตาและความสำนึกชีวิตที่เหลือเขาใช้เพื่อขอขมาและปล่อยวาง และเมื่อถึงวันที่สิ้นลมหายใจ กล้าแข็งหลับตาด้วยใจสงบพร้อมกับรอยยิ้มแห่งการปลดปล่อย ในขณะที่พระหนุ่มเดินธุดงค์ต่อไปในเส้นทางอันยาวไกล เขาสอนผู้คนทุกแห่งถึงความจริงของกรรม ความไม่เที่ยงและสัจธรรมว่า คนที่ทำบุญจะได้รับผลบุญนั้นเมื่อถึงกาลคนที่ทำบาปจะได้รับผลบาปเมื่อเหตุพร้อม ดังนั้นชีวิตนี้คือโอกาสของการเลือกทางเดิน จะเดินไปในทางสว่าง หรือหลงอยู่ในทางมืด จงอย่ารอชาติหน้าเพื่อแก้ไขชาติที่แล้ว แต่จงใช้ชาตินี้เป็นสะพานสู่การพ้นทุกข์